ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ isuzu TFR นะครับ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ วันนี้ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ คือน้ำยาแอร์หายหมดนะครับ คือลูกค้าแจ้งมาว่าไปเติมสารทำความเย็นได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ ไม่เย็นเลยนะครับ หลังจากเติมน้ำยามา อ่าคือรถคันนี้เป็นระบบ r12 นะครับ ที่ช่างเพชรทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ให้ประมาณ สี่ ปีนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นยังมีน้ำยา r12 เติมนะครับ วันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ เนื่องจากลูกค้าไปเติมน้ำยาที่ร้านอื่นเป็นน้ำยา r13ciA เติมเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ไม่เกินไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ น้ำยาแอร์หายหมดนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ เพราะว่าระบบแอร์เป็นระบบ r12 นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาดูกันเลยครับผม isuzu TFR รุ่นเดิมรุ่นต้นฉบับของ isuzu นะครับ แต่ก่อนเป็นรถยอดนิยมนะครับ วันนี้มาด้วยการ แอร์ไม่เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์ช่างเพชรเปลี่ยนไปประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ สายกลางเส้นนี้ช่างเพชรเปลี่ยนเป็นของ อาร์ หนึ่งสามสี่ ให้แล้วนะครับ แต่ว่า ระบบยังเป็นระบบ r12 นะครับ ที่วันนี้ลูกค้าไปเติมสารทำความเย็นมาเป็นน้ำน้ำยา r หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับทำให้ วันนี้มาด้วยอาการซีลคอม รั่วนะครับ รั่วเรียบร้อย วันนี้เราจะพามา อัปเกรดระบบใหม่นะครับ อัปเกรดระบบ แอร์ที่เป็นระบบ r12 นะครับ ให้เป็น ให้มาใช้งานระบบ r หนึ่ง สาม สี่ เอ ได้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือ แผงคอนเดนเซอร์ ไม่สามารถ ระบายความร้อน น้ำยา r หนึ่ง สาม สี่ เอ ได้นะครับ วันนี้ช่างเพชรก็จะเปลี่ยนเป็น แผงรุ่นใหม่ใส่ให้นะครับ แล้วก็พวกสายนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ต้องเป็นคอมเพรสเซอร์ที่รองรับน้ำยา r หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ ส่วน EVA หรือตู้แอร์เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อออกมาดูนะครับ ถ้าไม่รั่วใช้อันเดิมได้นะครับ แต่พวกสายนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ สายแผงคอนเดนเซอร์ receiver dryer นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นของระบบ r หนึ่ง สาม สี่ ใส่แทนให้นะครับ จะได้ รองรับน้ำยาตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นระบบ r12 นะครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ คือน้ำยา r12 ไม่มี จำหน่ายในท้องตลาดมา สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ รถคันนี้น่าจะเปลี่ยนคอมกับช่างเพชรไป ต่ำสุดก็น่าจะ สี่ ปีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อน คอมเพรสเซอร์ r12 จะราคาถูกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเพราะว่าระบบยังเป็น อาร์ สิบสอง ก็เปลี่ยนคอม อาร์ สิบสอง ให้ เพราะว่าตอนนั้นยังมีน้ำยาจำหน่ายนะครับแล้วก็ลูกค้าไม่อยากใช้ทุนเยอะนะครับแต่วันนี้ ถึงเวลาจริงๆนะครับถึงเวลาที่จะต้องอัปเกรดระบบใหม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพา อัปเกรดระบบ อาร์ สิบสอง ให้เป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม จากแผงแผงยังเป็นลายเดิมนะครับลายโบราณนะครับผมเดี๋ยวเราจะอัปเกรดลายใหม่ใส่ให้ลูกค้าครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อุปกรณ์ที่ช่างเพชรจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมี แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็จะทำงานคนละระบบนะครับ แผงคอนเดนเซอร์เดิมอันนี้คือ วิ่งวนนะครับวนกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับแล้วก็ค่อยมาออกท่อนี้ นะครับ แต่ระบบใหม่นะครับแผงระบบใหม่ก็คือ จะวิ่งไปรอบเดียวนะครับครึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วก็ฟืดกลับมาออกเลยนะครับครึ่งเดียวทำงานคนละระบบนะครับการระบายก็จะเร็วขึ้น แล้วก็เป็นโลมิเนียมนะครับเป็นลายลามิเนต ตัวเดิมก็จะเป็นลาย เส้นกลมๆนะครับก็จะเป็นลายโบราณรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแอร์รุ่นแรกๆที่ผลิตออกมานะครับ ก็จะ ระบาย ความร้อนของน้ำยา อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะการทำงานก็จะไม่เหมือนกันนะครับขีดก็จะเล็กแล้วก็ ไปเที่ยวเดียวกับเที่ยวเดียวนะครับไม่ได้วนเหมือนตัวนั้นตัวนั้นก็คือวน ไปจนทุกเส้นถึงมาออก เข้าข้างบน ออกข้างล่างแต่ว่าวนไปทุกท่อนะครับถึงจะ มาออกอท่อฝั่งนี้นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับเป็นคอมซันเดนเหมือนกันนะครับแต่ลูกใหม่ จะเป็น ซันเดนที่ผลิตใหม่เป็นใช้น้ำยา อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ ได้นะครับเพราะว่าเขาผลิตตรง พวกซีล พวกซีลอ่าซีลคอมนะครับเพื่อรับแรงดันที่สูงมากกว่าเดิมได้นะครับถ้าเป็นคอมตัวนี้จะไม่สามารถรับแรงดันคอมน้ำยา อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ ได้นะครับเพราะว่าน้ำยา อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ จะ มีแรงดันค่อนข้างสูงกว่า อาร์ สิบสอง นะครับซึ่งประกอบด้วย แผงคอนเดนเซอร์ระบายไม่ออกนะครับเพราะว่าเป็น แผงคอนเดนเซอร์รุ่นโบราณนะครับถ้าได้รุ่นนี้ไปแรงดันก็จะลดลงนะครับก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์เรา อ่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบซีลรั่วนะครับแต่ ถ้าถ้ายังใช้คอม อาร์ สิบสอง แล้วเปลี่ยนแผงแบบนี้ถามว่าได้ไหมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะ อ่าไม่จบนะครับแล้วก็เราจะเสียตังค์เยอะนะครับแนะนำให้อัปเกรดใหม่ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะขอเวลาประกอบคืนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ ตู้แอร์หรือ evaporator นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ก็ สามารถที่จะ รองรับน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ ได้นะครับ เพราะว่า ตู้แอร์เป็นโรมิเนียมนะครับ น้ำยาแอร์ไม่สามารถที่จะซึมผ่านได้อยู่แล้วครับ ส่วน อีวามีหน้าที่ทำความเย็นนะครับ Expansion Valve เดี๋ยวช่างเพชรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็จะล้างทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ล้างระบบ ข้างใน น้ำมันเดิมทิ้งนะครับ ส่วนพวกเปียกตู้พวกมอเตอร์ ช่างเพชรจะทำการล้างทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็จะ เปลี่ยนวาล์ว expansion valve ก็จะประกอบคืนเข้าไปนะครับ ส่วนตอนล้างเสร็จช่างเพชรจะ ตัดภาพไปเลยนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ นัดตอนบ่ายโมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ช่างเพชรก็ทำคนเดียวนะครับ ส่วน แผงคอนเดนเซอร์ เราประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Expansion Valve เปลี่ยนให้นะครับ เป็น O-ring นะครับ สายเป็น O-ring นะครับ เพื่อให้ การรั่วซึมลดน้อยลงนะครับ แต่ยังไม่ได้ย้ำนะครับ ตรงนี้ช่างเพชรยังไม่ได้ย้ำแค่ ลองทด วัดขนาดว่าต้องใช้ยาวขนาดไหนนะครับ ให้มันได้ทุกเส้นก่อนถึงจะมาอัดสายอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสายกลางเรา อันนี้ช่างเพชรเคยเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เป็นสาย อาร์ หนึ่งสามสี่ แล้วนะครับ จะยังใช้สายเดิมนะครับ เป็นหัว paper ใส่ตาไก่ให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัว paper นะครับ คอมเพรสเซอร์เราก็จะเป็นหัว O-ring นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรพยายามหมุนแต่หมุนไม่ออกนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ตาไก่ให้ลูกค้านะครับ เพราะเพื่อเป็นการประหยัดสายครับ เป็นการประหยัดตังค์ให้นะครับ เพราะว่าสายเรา ช่างเพชรเคยเปลี่ยนเป็น สาม อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ให้แล้วนะครับ สายแอร์ทนทนทนแรงดันน้ำยาได้นะครับ เดี๋ยวหัวสายคอมเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็น O-ring นะครับ เพื่อ ถ้าเป็น O-ring ก็จะ ทำให้ อ่า การ ที่เราขันเข้าไม่จำเป็นต้องขันอย่างแน่นเหมือนสมัยโบราณนะครับ ก็คือจะมี O-ring ประกบ จะทำให้การรั่วซึมน้ำยาลดน้อยลง มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม หัวสายคอมก็จะเป็น O-ring นะครับ ก็จะมี O-ring ประกบเข้านะครับ เพื่อ ลดการรั่วซึมตรงจุดที่เราขันสายนะครับ ก็ ทำมา ต่างจากตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวตัวเดิมช่างเพชรจะให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวช่างเพชรก็ยังไม่ได้อัดสายนะครับ ยังไม่ได้วัด เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ยึดตู้แอร์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวัดความยาวของสายแอร์อีกทีหนึ่งครับผม คอมเพรสเซอร์เดิมนะครับ ก็จะเป็นหัว ที่เรียกกันว่าหัว paper นะครับ อันนี้ต้องใช้ การขันอย่างแน่นนะครับ ถึงจะ ไม่รั่วซึมนะครับ ต่างจากคอมลูกใหม่นะครับ คอมลูกใหม่ก็จะเป็น O-ring ประกบนะครับ ก็ไม่ต้องขันแน่นมากก็อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะลดการรั่วซึมตรงนี้ ได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ เวลารถยนต์เราขยับตึ๊ก ก็จะทำให้การยืดหยุ่นของหัวสายตรงนี้ จะไม่ค่อยมีผลจะไม่ค่อยรั่วซึมนะครับ ตามที่ อ่าช่างเพชรทำมานะครับ โอเค ช่างเพชรขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับจะทำความสะอาดอีวานะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบ เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม isuzu TFR นะครับ หลังจากที่ ช่างเพชรอัปเกรดระบบใหม่นะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เป็นคอมเพรสเซอร์ r หนึ่งสาม สี่ เอ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน แผงคอนเดนเซอร์เป็นลายลามิเนตลายใหม่เป็นลายปัจจุบันนะครับ คล้ายๆพวก D-Max หรือพวกอ่าไททัน ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นแผงลายใหม่เลยนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ช่างเพชร อ่าเป็นสายนะครับ เนื่องจาก อ่าแป๊บเป็น O-ring ของช่างเพชรหมดนะครับ ก็เลยอัดเป็นสายให้นะครับ เพราะว่าไดเออร์เราเป็น O-ring แผงเป็น O-ring นะครับ ก็การรั่วหมดสิทธิ์นะครับ ป้องกันการรั่วซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าตาแมวหรือไซกัสนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเติมเต็มใสเลยนะครับ เติมเต็มระบบ น้ำยาแอร์ของช่างเพชรใช้ยี่ห้อ ยูป้องนะครับ อันนี้ถ้าช่างเพชรอัปเกรดระบบใหม่ให้ จะใช้น้ำยาที่มีคุณภาพเป็นน้ำยาดูป้องนะครับ อ่า เอฟ ซี มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามว่าเป็นรถ D-Max เติมน้ำยาล้างตู้แอร์เสร็จแต่แอร์เย็นไม่ฉ่ำสู้แดดไม่ได้ เกิดจากระบบตันหรือเปล่าช่างเพชรแบบนี้นะครับ ก็อ่า เอฟ ซี บอกว่าพวกแผงคอนเดนเซอร์หม้อน้ำล้างทำความสะอาดใหม่หมดแต่ยังไม่เย็นนะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ คลิปนี้ช่างเพชรตอบนะครับ น้ำยาที่ช่างเพชรใช้เป็นน้ำยาดูป้องนะครับ อันนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่คุณภาพดีนะครับ อันนี้ช่างเพชรไม่ได้โปรโมทนะครับ คือเราใช้งานมามันได้ดีจริง ๆ นะครับ ก็บอกต่อนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ อ่ายี่สิบนิดๆ พี เอส ไอ นะครับ ไม่ใช่วาล์วตันนะครับ คือข้างในห้องโดยสารเริ่มเย็นจัดนะครับ ฝั่ง low ก็เลยลดลงต่ำนะครับ ฝั่ง high ไม่ถึงสองร้อย พี เอส ไอ นะครับ การระบาย ใครจะเชื่อครับ ว่า isuzu TFR รุ่นเก่า จะสามารถ ระบายความร้อนได้ดีขนาดนี้นะครับ รถใหม่บางรุ่นยังไม่สามารถที่จะ ระบายได้ขนาดนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างให้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดจาก แผงอย่างเดียวนะครับ ช่างเพชรก็จะบอกว่าน้ำยาแอร์ทุกวันนี้ มี หลายชนิดหลายยี่ห้อหลายเกรดนะครับหลายราคา ค่าแรงดันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับถ้าเป็นน้ำยาที่ ไม่ได้มาตรฐานนะครับ คันนี้ช่างเพชรทำการเปลี่ยนใหม่นะคอมเพรสเซอร์ ใหม่ เปลี่ยนสายใหม่นะสายกลางช่างเพชรเคยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วนะครับเป็นสายหนึ่งสามสี่แล้ว ใช้เส้นเดิมนะครับ สายใหญ่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับสายเล็กเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เอาลงข้างล่างนะครับเก็บงานจะได้ไม่ค่อยมองเห็นสายน้ำยาตอนแรกมาก็คือขั้นขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับเป็นอ้อมมาตรงนี้เลยแต่ช่างเพชรเก็บหน้าล่างนะครับจะได้มองไม่ค่อยเห็นจะได้ดูสะอาดสร้างในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นกันนะครับหลังจากอัปเกรดระบบใหม่นะกับ isuzu TFR นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่า จะเทียบกับรถรถใหม่เขาได้หรือเปล่านะครับหลังจากอัปเกรดระบบเสร็จนะครับ isuzu TFR คันนี้ครับผม isuzu TFR หลังจากที่ช่างเพชร อัปเกรดระบบใหม่เดี๋ยวช่างเพชรจะพาเข้าไปดูข้างในห้องโดยสารครับว่าจะเย็นฉ่ำหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิที่ทำได้กันนะครับตอนนี้ช่างเพชรเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็เทอร์โมเย็นสุดนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้โอ้โหไม่ต้องแปลกใจนะครับ สี่จุดหก องศานะครับคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดอยู่ที่ สี่จุดหก องศานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า คอมเพรสเซอร์ตัวอยู่ที่ สี่จุดห้า องศานะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่นะครับสังเกตจากไฟสีเขียวๆนะครับจะเห็นตรง ใต้คำว่า Isuzu นะครับเวลาคอมเพรสเซอร์ตัดรุ่นนี้จะมีไฟเตือนนะครับเป็น อ่าเป็นรุ่นยอดฮิตสมัยก่อนนะครับเป็นอ่า เป็นรถรุ่นตลาดคล้ายๆ D-Max All New D-Max สมปัจจุบันนะครับแต่ก่อนจะเป็นพวก TFR นะครับ TFR เราค่อยมาเป็น Dragon นะครับ อ่า TFR รุ่นนี้แต่ก่อนไม่มีไม่มีแอร์นะครับแอร์ที่ติดมาเป็นแอร์ที่ช่าง ติดเพิ่มให้นะครับรถคันนี้ไม่ใช่แอร์เดิมมากับรถ วันนี้ช่างเพชรมาอัปเกรดระบบให้นะครับเป็น อ่าระบบ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับแอร์ค่อนข้างเย็นฉ่ำนะครับตอนนี้กล้องช่างเพชรเป็นฝ้านะครับขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับเอาไปใกล้ช่องลมมากเกินไปมองไม่เห็นตัวเลขเลยครับผม ครับผมน่าจะไม่ใช่ฝ้านะครับน่าจะเป็นแสงสะท้อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้อาจจะถ่ายย้อนแสงนิดนึงขอโทษด้วยนะครับขอโทษ เอฟ ซี ไว้นะครับที่เข้ามาอาจจะรำคาญกล้องนิดนึงนะครับ แต่ช่างเพชรมา อัปเกรดแล้วก็มาให้ดูความเย็นนะครับที่ทำได้นะครับของ isuzu TFR หลังจากที่อัปเกรดระบบใหม่นะครับเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ใหม่ตู้แอร์ยังเป็นของเดิมนะครับยังไม่รั่วช่างเพชรล้างทำความสะอาดให้นะครับตอนนี้ทำงาน เย็นสุดอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ องศานะครับคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ กับเปิดแอร์เย็นสุดนะครับตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ต่ออยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดสี่ นะครับ คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการการเปิดความเย็นเย็นสุดของเทอร์โมนะครับ ถือว่าเย็นมากนะครับ รถใหม่บางรุ่นยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ บางรุ่นที่ช่างเพชรทำบางคันก็ได้ เก้า แปด เก้าสิบ องศา เก้า องศา สิบ องศา หรือ แปด องศาแค่นั้นเองนะครับ แต่คันนี้ทำลงได้ต่ำสุดถึง สี่จุดศูนย์ องศานะครับ ถือว่าหนาวนะครับ หนาวเลยทีเดียวนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้เริ่มลดลงมาที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ เพราะว่าอันนี้ยังรับความเย็นยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่นะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะ test อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอุณหภูมิในห้องโดยสารจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับ ครับผมช่างเพชรทดสอบสักพักหนึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารเริ่มลดลงนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะครับ ยี่สิบสามจุดแปด องศานะครับ ก็ ถือว่าเย็นสบายนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดศูนย์ องศานะครับ เหมือนเดิมนะครับ รถรุ่นนี้ โอกาสเป็นน้ำแข็งมีไหม อ่าก็มีนะครับ แต่คันนี้เป็นเทอร์โมไฟฟ้าแล้ว โอกาสที่จะเป็นน้ำแข็งก็น้อยนะครับ ยกเว้นว่ากล่องจะมีปัญหาจริงๆนะครับ เพราะว่าเทอร์โมเป็นเทอร์โมไฟฟ้าการตัดต่อน่าจะแม่นยำนะครับ ตัดตัดอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ องศานะครับ ต่ออยู่ที่อ่าต่ออยู่ที่ อ่า สี่จุดห้า สี่จุดหก องศานะครับ กับการเปิดแอร์เย็นสุด เปิดเทอร์โมเย็นสุดนะครับผม อุณหภูมิก็ลดลงที่ ยี่สิบสองจุดสี่ องศานะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ก็ยังลดลงเรื่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ กับ isuzu TFR นะครับ งานวันนี้ ถือว่าผ่านนะครับกับการอัปเกรดระบบใหม่นะครับ ลูกค้าที่ใช้รถยี่ห้อนี้นะครับ เอฟ ซี ที่ใช้รถยี่ห้อ TFR นะครับ ถ้าอยากใช้แอร์ ถ้าเป็นระบบ r12 r12 ที่ช่างบอก ไม่ต้องซ่อมนะครับ ช่างเพชรแนะนำให้ยกใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปซ่อมเปลี่ยนซีล เปลี่ยนสาย มันจะไม่จบนะครับ มันจะเสียตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ สู้เราตัดสินใจยกระบบออกเลยนะครับ ก็จะเย็นฉ่ำแล้วก็ใช้ได้อีกนานนะครับผม แล้วก็ ถ้าเรากะจะใช้รถคันนี้ไปอีกนานๆนะครับ จะไม่เปลี่ยนการใช้รถใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ยกชุดเป็นระบบ r หนึ่ง สาม สี่ จะได้ใช้งานทนๆ ไม่ได้เสียตังค์บ่อยๆ ถ้าเราซ่อมหรือเติมน้ำยา มันจะไม่จบนะครับ จะเสียตังค์บ่อยมากนะครับ อย่างเช่นคันนี้เคยซ่อมกับผมเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์กับผมไปน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสี่ ปีนะครับ ซึ่งลูกค้าไปเติมน้ำยามาอีกได้ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ ก็น้ำยาแอร์หมดนะครับ มาตรวจเช็ควันนี้คือซีลคอมรั่วนะครับ เพราะว่ารับแรงดันน้ำยา r หนึ่ง สาม สี่ ไม่ได้นะครับผม อุณหภูมิข้างในห้องโดยสารก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด องศานะครับ ถือว่าหนาวเลยทีเดียวนะครับ กับการเปิดเย็นสุดนะครับ กับ TFR คันนี้ อ่าสำหรับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ใครที่ดูมาถึงช่องสุดท้ายก็ฝากกดติดตาม กด sub ช่องเล็กช่องหนึ่งเนี่ยด้วยไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าสำหรับใครที่ดูมาถึงช่วงสุดท้ายก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีโอกาสมีเคสแปลกๆอื่นๆมาเดี๋ยวช่างเพชรจะ พามาอัปเกรดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ารถรุ่นนี้วิธีแก้ไขแก้ไขยังไง ส่วน isuzu TFR รุ่นนี้ วิธีแก้ไขที่จะใช้งานได้อย่างยาวนานก็คือ ยกระบบใหม่นะครับ ตู้แอร์ถ้าใช้ได้ก็ประหยัดได้ก็เอาอันเดิมได้นะครับ เฉพาะตู้แอร์นะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม